สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาอยู่หากินนะครับ อยู่เขื่อนลำปาว กำลังสิกินข้าวเนาะ แต่ว่าบ่ายแล้ว ซุมมานำกันเพิ่นก็พากันกินแล้ว เพิ่นก็ฟ้าวลงไปเนาะ เหลือแต่ผมเนาะ เมี้ยนถ้วยเมี้ยนชามอยู่พี่น้อง ได้กินนำหลังเขาเนาะครับ อันนี้แจ่วใส่มะกอกนะครับเนาะ นะครับ แต่ว่ามาแต่บ้านนะครับ เอามาแต่บ้านเนาะ อันนี้มะเขือนะครับ บักถั่วแปบนะครับเนาะ บักแปบเนาะ บ้านเฮาครับ กินส้มกินเมี่ยงนะครับเนาะ เตรียมมาพร้อมนะครับ หลายคนหลายเอามานะพี่น้อง บ่อึดแนวกิน <laughs> บ่อึดแนวกินนะครับ ตอนนี้กำลังสิกินข้าวเด้อครับเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นะครับเนาะ อยากกินอีเหนียวก็มีนะครับเนาะ แต่ผมบ่ค่อยมักกินดิบนะครับเนาะ นี่นะครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็ก้อยเนาะพี่น้อง <laughs> จ้ำแจ่วนะครับ แต่ว่าผมบ่ค่อยมักปานใดเนาะพี่น้อง ส่วนมากผมจะกินผักพืชสีเขียวนะครับเนาะ กินผักสีเขียวนะครับ ถ้าสุกผมก็กินอยู่ บ่แม่นบ่กินครับเนาะ กินอยู่ กินอยู่คือกันครับ มากินข้าวนำกันเด้อเพื่อนๆ สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ จ้ำแจ่วหัวผักหมากแปบพี่น้อง ต้มหอย อันนี้ต้มหอยนะครับ นี่พี่น้อง ต้มหอย อันลวกผักแคนะพี่น้อง เอามาแต่บ้านคือกันครับ <laughs> ต้มหอย มาจากฝั่งลาวเนาะ ผมไปตลาดลาวมาทุกมื้อนะครับ นี่นะครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ แซ่บๆ นะครับเนาะ กินข้าวผู้เดียวครับ เพิ่นลงไปสอนบ่ทันมา ลงไปข้างล่าง เพิ่นไปสอนอยู่เขื่อนนะครับ <laughs> พี่น้อง ตอนนี้น้ำกำลังลดพี่น้อง อันผู้เพิ่นมาก่อน เพิ่นก็บอกว่า โอ๊ย แต่ก่อนถืกว่าซั่น เดี๋ยวนี้มันอยากเบิดแล้ว เพราะว่าแมงหน้างำหรือว่าแมงอีเหนียวนะครับ ที่ผมเห็นนะครับ ประสบการณ์ที่เกิดมาที่เห็นมานี่ บ้านเฮาเอิ้นแมงหน้ามวกเนาะ ประมาณจัก ถ้าเกิดมานี่ประมาณจักบ่เกิน 15 มื้อ ผมว่าเป็นโตเป็นแมงหน้ามวกแหมครับพี่น้อง ผมเห็นมันไต่อยู่นำมันหญ้านั่นแหม <laughs> แล้วโป่งปีกหยังก็บิน บินไปเป็นแมงหน้ามวกเด้ครับพี่น้องเนาะ แมงอีเหนียว แมงหน้างำบ้านเฮานะ แต่ว่าแซ่บบ่ แมงอีเหนียว หรือว่าแมงหน้างำเนาะ แซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ แต่ผมจะกินสุกนะครับเนาะ อย่างหอยนี่ก็ต้มครับ กินข้าวนำกันครับ อันนี้บักถั่ว บักถั่วแปบนะครับนะ บักแปบนะครับ บ้านเฮาเอิ้นนะ เฮาก็คุยแจ่วนะพี่น้อง แจ่วบองนี่ครับ ตำมาอย่างแซ่บๆ แล้วใส่มะกอกพี่น้อง มากินข้าว <laughs> นี่ครับ เนาะ สุดยอดครับ สุดยอด
พาราก็สองเม็ดก็บ่อยู่ เออ มันปวดธรรมดา ปวดจนตาย จนบ่มีความรู้สึกหยังเลย
มาพักครับพี่น้อง มื้อนี้มาเทื่อแรกนะครับ ลืมนั่นลืมนี่ ข้าวก็ลืมเอามากิน อาศัยกินนำหมู่มื้อนี้ <laughs> ครกสาก หม้อต้มหม้อแกงเอามาเบิด เตาถ่านนะพี่น้อง มาฮอดแล้วบ่มีข้าวกิน อาศัยกินนำหมู่ เมียผมลืม <laughs> ตาเบิดเขากินดอกหวา ฟ้าวหลาย น้ำในหยังเตรียมมาเบิด รอบหน้านะครับ เตรียมไว้อย่างดี เอาร่มเอาหยังมานำพี่น้อง เพราะว่าส่วนมากจะบ่มีร่มครับ บ่มีต้นไม้ เพราะว่าเฮาลงไปก็ไฮ่นาเพิ่นเนาะ ขุดลงไปก็บ่ได้ จากเขาว่า แซ่บอยู่ครับ แซ่บอยู่ มา มา บักหอยกันหน่วยบักใหญ่เลยครับ หน่วยหอยขม หอยจูบบ้านเฮาน่ะ พี่น้อง สวรรค์บ้านนาอยู่ไหนก็อยู่นี่แหละครับ สวรรค์บ้านนาเนาะ กินข้าวอยู่กลางทุ่ง <laughs> สำหรับ EP นี้ส่ำนี้นะครับเด้อ กินข้าวให้อิ่มกัน เดี๋ยวจะลงไปถ่ายคลิปอีกพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ ก่อนสิเมือ ขอบคุณเพื่อนๆ หลายๆ ทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ